กับเจ้านี่นะครับ ทีมงานเรากำลัง
ได้พิงอายอยู่เคียง
แต่งว่าวอยู่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าไหลลืมทิมอย่าไหลลืมเด้อพอกระเดา
กำลังตกแต่งไฟอยู่เนาะ
ยามอายพอลาเขายัง
เดี๋ยว อีกจักน้อยครับพี่น้องเตยกำลังจี้เข่าอยู่
ใจ ผู้สาวผู้สาว
ตรงหน้าอยู่บ้านเราของเฮานะครับกำลังจี้เข่าย่างเนื้อนะครับย่างเนื้อย่างกันเล็กเลยนะครับทีมงานเฮา
เอาเด้อเสียงน้องตาลน้ำสายลมพันเดียดาดาเดือนเสียงน้องตาลน้ำสายลมพันเดียดาดาเดือนคำคืนคืนกล่องได้ยินน้องบ่นอ
มาท่านได้กินข้าวแรงอยู่ครับ เวลา 2 ทุ่ม นะครับ มาเบิ่งบ่าวจังหน่อยนะครับ
ตากกระตักตอกนกต่อกระทากันสายลมพันซอเส้นเส้นสายเส้นสายเส้นสายคิดฮอดอายเคยเว้าเคยหมายเคยอ้อมเคยออกอ้อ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 ยเคยต่อยแต่นาง
เนี่ย ทีมงานเรากำลังตกแต่งว่าวใส่ไฟ
สิ้นหวังอีหลีบ่อายสร้างบ่คืนมาอายบ่เคยนักไก่หำอ่อนหำอ่อน
นะครับ เป็น10 ดวงก็ปีนี้ปีแรกนะครับพี่น้อง ปีนี้ปีแรกนะครับ
ติดสาวใดน้อ ก็คนรูปหล่ออ่อนตัวอ่อนตอนกลับคืนมาสาก่อน
นี่ก็ ของ ผู้บ่าว
ได้ยินคำวอนของน้อง
บ้านอาหารนั่นครับ
บ่
บ้านไหนครับผู้บ่าวบ้านไหน
ไม่
ผู้บ่าวบ้านเรา
อยู่แค่
บ้านมะยางนะครับ
น้องกิ่งไกวไปไกวมา
นี่นะครับ กำลังประดับไฟอยู่ครับพี่น้องจะน้อยนะครับนี่
มองลงเห็นแต่ดาวฟ้า เอิดอายละคืนมาคืนมามองเคยสัญญาบนหินสา
ไฟขึ้นท้องฟ้านะครับบ่าวขึ้นท้องฟ้าพี่ ที่ประดับแล้วนะครับ
ม
นี่ครับที่ประดับแล้วนะครับไฟวาว
ให้สา
ประดับขึ้นท้องฟ้านะครับ
ให้สา
หลายสิบดวงครับพี่น้องปีนี้เป็นปีแรกนะครับของเหินเป็นเมืองเกิน สนับสนุนทีมงาน ลูกหลาน ที่ สร้างสรรค์
หัวใจสิ้นแม่นหักพังน้ำตาลังละพังลงยาว
ที่ทีมงานบรรยากาศเสียงอีสานบ้านเฮานะครับ
สามวานพนาพี่กับอินสามวาน
หลายผู้หลายคนครับผู้หลักผู้ใหญ่ มาเบิ่ง มาแสดงความสนใจนะครับกับทีมงาน ดีใจครับพี่น้องปีนี้ปีแรกปีหน้าน่าจะเป็น10 ดวง20 ดวงนะครับ จังไหนก็ คอยเบิ่งคอยสนับสนุนเนาะ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาทดมาเฮานะครับต่อต้านแต่ว่า ตอนนี้ ทดสอบ ปีนี้ทดสอบเนาะพี่น้องเนาะ ปีหน้าอาจจะเปิดยิ่งใหญ่ก็ดีนะครับทีมงานหลายผู้หลายคน นะครับขอบคุณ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  ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง อีกจะน้อยจะเห็นฟ้าขึ้นท้องฟ้านะครับ อีกจะน้อยนะครับ
กันดอกเอ้ยเอ้
ขึ้นแล้วแท้
ย ย่านน้องนั้นมองแล้วเย้ย
เดี๋ ยวสัมผัสก่อน
ว่าเท่าบ่อยู่สม
ครับพี่น้อง
เขา
รอลงนึงขึ้นแล้วครับพี่น้องเนาะ
ใจมันหัก
ขึ้นแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ
สิหักใจจังใดใด
ขึ้นไปแล้วครับ
ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ยคิดว่าเศร้า กะ สาธุแม่
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ
คันแม่นสายแน่นแต่เก่า ให้โซ
ทีมงานวาววันเราบ้านเราหาดแล้ว
เข้าข้างสาวเขาเจ้าเป็นผู้บ่าว
นะ ขึ้นไปแล้วครับโอ้ยสวยงาม่
เมืองนอกแน่แม
นะครับ ดวงที่สองกำลังขึ้นครับ ดวงที่สองกำลังขึ้นครับ โดนต่อไปนะครับโดนต่อไป ขึ้นเลยครับขึ้นเลย ผู้ใดเป็นผู้เล่น
ไปเลยครับ
เอาก็ขึ้นดีแต่ดวงนั้น
อ้าวเดินทางครับ
ด็อกเตอร์เปิดแล้วเปิดฉากแล้วด็อกเตอร์
ครับเราดวงหนึ่งกำลังขึ้นนะครับขึ้นท้องฟ้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อีกดวงหนึ่งกำลังจะขึ้นนะครับ
ว่าวทุกชนิด ผมมีแต่ว่าเอาหัวคุ้ยเฮ็ดบ่เป็น
ไปอยู่ไหน ไปยังไง นั่นคือขึ้นดีๆแหละว่ามีลมคือขึ้นได้
โอ้ยลมบน
เออ เอายังครับ
แลนมาทั้งสันเอาเข้าไปทั้งสัน
โอ้ยนี่พ่อ
เนื้อปลาปลา เนื้อปลาครับ
คนแลนอยู่ใส่
ผู้แลนนี่ไหน
โอ้สิบแบบนั้น ว่าจะไทยตัวนี้
เอาผู้แลนที่ทางพุ่นดิ
ฟาดแล้วเหรอ ไม่เขียว อ้าวขึ้นไปแล้วครับ
มีหางมือนี่
ไม่ห่าง
มันมีลมมันขึ้นดีแต่ว่า
ร่มบนนี่น่ะ ร่มให้ ไปอีกดวงนึงครับ
อีกตัวไหนอีกวัน
เอา ขาดไม่ต้องขาด เอาตอนนี้ก็เลยเตือนนี่ละ
ปล่อยว่ามันปล่อยเสียกทีนี่
ปล่อยเสียเกียร์เขาโอ้ปล่อยเสียหาง
ดวงไหนอีกวะ ดวงมื้อนี้ประดับไฟเบิดไป
นี่ล่ะ ลาวละ
เอา ยังไปหมดกันนะยังไปหมดกันนะ
ตามเงินคู่ล่มเลยครับ
ว่าแล้วอ่ะ
ไฟมาเพิ่งในมันเป็นจังซั่น
แล้วไป
มันสั้นล่ะ
เดี๋ยวสองไปสาม ประดับประดับประดับ กำลังประดับแล้วจ้า เอา
พี่ละแมงนักเสือคนเงิน
อยู่เขาแลน
ลูก
อยู่เขาแลน ว้ายว่าเขาแลนนะ
เอาตัวนี้วาว
ของทางเทคนิคแก้ไขนิดหน่อย
แก้ไขแก้ไขนะครับแก้ไข
ตัดออกแล้วต่อได้อยู่บ่
เอ้ย เขาแลน เดี๋ยวเบา
อ้วนๆอยู่ใส่ต่อไฟอยู่
เอามาไหน ไอ้บ้านอะไรก็ได้ บ้านยาง โอ้ บ้านยางสู้สู้
ครับพี่น้องนะครับ
มาเรา
วาวนี่3 เมตร 50นะครับ
เห็นไหมบ่ลงเห็นไหมว่าเราเสือแล้วเรา
นะยังมาครับพี่ วาวนี่3 เมตร 50นะครับกำลังที่ ขึ้นท้องฟ้ากำลังประดับไฟอยู่นะครับสวยงามมากนะครับ สวยงาม นี่เป็นประเพณี ว่าวสวยงามนะครับฟังภาคพื้นอีสานเป็นครั้งแรก ที่ทีมงานเฮาได้นำมาเสนอให้พี่น้องในเบิ่งกัน นะครับ ในค่ำคืน
ติดแล้วติดมือ
ปัจจุบันเราเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ ปีหน้าคือสิหลายก็นี่นะครับปีนี้ตัวน้องเบิงตัวน้องเบิงนะครับ
ประมาณจะลง
เจ้า เอประมาณหลายดวง อันนั้นอย่างกับกี้ก็ไปน้อง
ใช่ใช่ป่ะ
ทางภาพกินน้ำไหนล่ะเขากี้น่ะ ไปเสีย
แล้วไป
เขากี้ทางภาพกินน้ำแน่
ฮะ
ไม่วะเขาไม่วะ
ยังเหรอ
เขากี้ให้ทางภาพกินน้ำแน่สนอกเขาไม่วะ แค่หนาวตัว
ท่านนี้ก็วัดพ่อท่านนี่นะครับนะ
ดวงหนึ่งกำลังจะขึ้นครับพี่น้องนะครับกำลังจะขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ
เดี๋ยวแล้วครับของกีเหมือนก่อนนะครับ
ขึ้นไปแล้วครับ
ครับ
ขึ้นไปแล้วครับ ย่างสวยงามนะครับ กำลังขึ้นนะครับสวยงามมาก อันนี้ไม่ใช่วาว นะครับ สวยงามมากนะครับกำลังปล่อยเสียกอยู่ครับ สุดยอด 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 ฟังเสียงสนุกครับพี่น้อง นะครับ
เอาไม่ได้มาระเบียบ
มาทางเราก็ ห่างๆกันเนี่ย
ไปมาเด้อเวฟ
สุดยอด
ไฟเอาขาด
ตอนนั้นกำลังปล่อยเสียกอยู่นะครับ เห็นว่าป้องประมาณ2 เมตร
รูปหัวใจ
50นะครับ
กลาง แม่นตัว ไปเฮ็ดจังได๋ งามนี่ ตั้งกันเฮ็ดรูปหัวกะโหลกไฟ
ฮะ
รูปดาว บ่เอารูปดาว
นี่เฮาสิเอาขึ้นไปเฮ็ดเกียร เอาฟิวมานำ เอาฟิวมานำเด้อ
สุดยอดนะครับกำลังขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสวยงาม อีกดวงหนึ่งใหญ่ที่สุดนะครับพี่น้อง3 เมตร 50นะครับมาเบิ่งครับพี่น้องนะในกล่องนะครับ
ฟิวอัน เป็นตะกัวที่มันเกี่ยมกัน
ซองว่ะตัวทั้ง เนื้อหมุน
นี่ นั่นล่ะ ที่เป็นคือจังหวัด
นี่คือเอา3 เมตร 50นะครับ ใหญ่ที่สุดในมือนี้นะครับ พอท่านได้ขึ้นสู่ท้องฟ้า สีเขียว งามสวยงามมากครับ สวยงามมากนะครับแต่จะน้อยนะครับพี่น้องเนาะ ขนาดลูกมันกระทำนี่ครับพี่น้องลูกมันกระทำนี่แม่มันทำไหน <laughs> ขึ้นสู่ท้องฟ้าสองดวงนะครับพี่น้องเนาะ อย่างสวยงาม นะครับนี่เป็นดวง งามๆนะครับ อีกหลายดวงครับพี่น้องอีกหลายดวงนะครับอีกหลายดวง กำลังประดับไฟอยู่ทีมงานของเฮานะครับทีมงานบ้านเราของเฮากำลังประดับไฟอยู่นะครับ หลายดวงนะครับ
ผู้กินกับกำลังกินนะครับของกีครับ
ผู้ที่แตกกำลังที่แตก ตอนนี้ยังไงกำลังขึ้นนะครับกำลังนี่ ก้าวสู่สนาม แลนวาวนะครับ
กันได้ ฝันสลายสิ่งน้ำตารินไหลยาวคำพ่อแม่อายเว้าบ่เอาน้องไหลหนี บุญศาสตร์ดีบ่สมพี่ได้เคียงสองชาติหน้ามีขอปองอยู่ข้างเคียงอาย
แค่หนามาเติ้ล
และจังเป็นหลับคักน้องเปิดมือถือไผกับพอ เบอร์โทรอ้ายใจสุคน
ครับช่วงนี้
สาวโทรหาอยู่จนจน
ครับช่วงนี้นะครับ
สาวโทรหาอยู่จนจน
วาวดวง 3 เมตร 50
ทำเป็นบน
3 เมตร 50
ว่างานหลาย
กำลังสิขึ้นนะครับ ประดับไฟแล้วนะครับพี่น้องเนาะ เขาเดียวนะครับ
ที่แท้เบอร์โทร
3 เมตร50นะครับ
เพิ่นหลายใจ ต่อเถื่อใด บ่เคย วาง อ้ายแจกเบอร์โทรอ่านแจกซอง
ดอกจานบานเมื่อปีกลายพี่ยังจำได้ใต้ต้น
กำลังหาไปอยู่ครับสัก ไปโอ้ยเป็นตะเบิงครับ
กระโดน สัญญา อยู่ข้างกองโพนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิมไปไส นอนวลน้องลา เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติม ดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาสัมพันธ์
3 เมตร 80นะครับ กำลังจะขึ้นสู่ท้องฟ้า ฮะ พระดวงดิเฮ้ยดวงดิ
รำพันให้หัวใจคนเก่ารำพันให้หัวใจคนเก่าเลยมานั่งซึม้เศร้าคอยเจ้าเด้อนะ
เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
เดี๋ยวขึ้นฟ้าไปกาเห็นเดือนหมุนหัวใจเคยลงตัวความนี้ไปได้
อย่างสวยงามครับ
เฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแห่งเฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแห่งเห็น ดอกจันสีแดงยามเศร้ายามคำถึงคำคอยเบาของเจ้าซื้องาม
ขึ้นไปนะครับ โอ้ยงามงาม
เจ้าบอกย้ำบ่ถึงหักถึงห่วงเก็บดอกจานเป็นพวงมาใส่มือของอาย มอบดอกไม้ให้หัวใจซึ่งกัน
ขึ้นไปนะครับ
เก็บดอกจานมันในสัญญา
อย่างสวยงามนะครับ
จากจันเรไรร้องมาควายน้อยกลางนาจ้องเป็น พยาน คำหวานคือรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจาน
ลมกำลังมา ช่วงนี้ลมกำลังพอดีนะครับ
ที่มา รำพัน เดียวได้ไร แฟน เจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่ง ไปบานในกรุงเสียแล้ว
กำลังขึ้นนะครับกำลัง คลายเชือก
ละนอ กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอทิ้งคนมอสอ รอข้างกลางนา เที่ยวมาท่าสัญญามองเก่ายังคอยท่าสัญญามองเก่าเห็นผู้สาวละบานไผ่นั้นบ่สนหนีบ่พ้นความเก่าความหลังย้อนความหวังกับนางบ่สั่งในใจอาย ปันใจไปให้ใคร
เหลือยังไงแล้วครับเหลือยังไง
เขาครองปล่อยให้ทุ่งทองมามองเป็นทุ่งแล้ง ถึงยามดอกจานสีแดงใจแสลงแรงทรมาน คอยวันหลายปีคนผ่านคอยวันละหลายปีคนผ่านดอกจานบานแล้วก็หล่นคือคนหักแล้วก็ห่างปางกลางปอนใส่คอแขนเจ้ารอแต่น้อ
ว่า10 ล้านครับพี่น้อง กำลังขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับตอนนี้กำลังเตรียม ทีมงานกำลังเตรียมอยู่นะครับแต่ใจเย็นนะครับ ดวงใหญ่ที่สุดในมือนี้นะครับ เบิ่งน้ำกันนะครับตากล้องเบิ่งน้ำกันนะครับ นับ1 2 3ขึ้นนะครับดวงใหญ่ที่สุดในมือนี้3 เมตร 80นะครับขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสวยงามนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ สีสันนั้นสวยงามนะครับระวังเนื้อของกันเด้อ ของกันนะครับเด้อระวัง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  ไปแล้วนะครับ ห่างแล้ว นี่คือว่าว10 ล้านนะครับ ว่าว10 ล้านดวงใหญ่ที่สุดในมือนี้นะครับ3 เมตร 80โอ้ สวยงามมากนะครับ หนึ่งสองสาม ห้าดวงนะครับ มีจักดวงครับพี่น้องกำลังสีแลนนี่มา ตอนนี้หาดวงแล้วนะครับ ดวงใหญ่ๆ ว่าว10 ล้านขึ้นไปแล้ว
ดวงนี้ว่าเนี่ย
เบิดอะไร
ว่าเรื่องหน่อยแล้วคิดมา
ว่าสำนีร้านจังเห็นครับ ว่าแจ้งหน่อยๆแน่แหละมันจังเห็นชัดจังหน่อยเด็กๆว่า ครับพี่น้องนี่คือการ เบิ้งวาวสวยงามนะครับว่าเป็นประชันวาวว่าประกวดวาวนะครับ เบิ้งวาวที่สวยงามที่ประดับไฟอย่างสวยงามอยู่ทั้งท้องฟ้านะครับพี่น้องงามงามครับ วาว <laughs> ยังอ่ะคันเปรียบใช่ว่าบั้งไฟกับบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านบั้งไฟ10 ล้านวาวใหญ่คือวาว3 เมตร 80นะครับให้พี่น้องได้ดูได้เบิ่งกันในทาง YouTube หรือว่า ทาง อย่างก็
Facebook
Facebook หรือจะเป็นสันๆอย่างก็ยอด
TikTok
TikTok นะครับพี่น้อง <laughs> ทาง TikTok Facebook นะครับทาง YouTube ก็ดีนะครับมื้อนี้ได้นำวาวมา7-8ดวงนะครับพี่น้องปีนี้เป็นปีแรกนะครับ เยาวชนห่างไกลยาเสพติดมาเล่นวาวมาเล่น ร่วมกันสนุกสนานกับประเพณีไทยนะครับคืออยู่บ้านเรานะครับพี่น้องช่วงนี้บ้านเรานี่ทุ่งนาว่ามีแต่ดวงสวยงามนะครับตามที่ไทยเบื้องนะครับจะได้กะ สนับสนุนนะครับพี่น้องสนับสนุนให้วาวไทยนะพี่น้องกำลังจะขึ้นอีกหลายดวงนะครับกำลังจะขึ้นอีกหลายดวงกำลังจะไปนะครับคอยเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับคอยเบิ่งไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
เอาเจ้าไป คือสิตายตอนนี้เจ็บหลายเฮ็ดใจบ่ได้ คอยบ่แม่นพระเว สสันดรในชาดกที่สิยอมยกพระนางมาสีพามเท่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพรากเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอฮักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี จากกันโอฮะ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 โอโอ โอฮะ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 โอ บัดนี้ ใจหักนางยังคงมันบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถึงสิถือเขาแย่งเอาตัวน้องบ่หวนคืน ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าภาพวันเก่าคือกอดสาวบัดนี้กอดขวดเหล้าต้องนอนให้ใส่ แต่หมอนหากฟังตามคำสอนของพระเวสสันดรเมาหากปันใดให้อดเอาต้องลืมเจ้าขึ้น ว่าทานแต่ว่าตัวของเฮานั้นมันก็แค่คนบาปหนาลืมบ่ได้ดอกลาทางอายนี่มัน เจ ที่สิยอมยกพระนางมาสีพามเท่าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพรากเจ้าจากอายไปได้ดอก
ถ้ารู้ว่าน้องสิถิ้มกัน อ้ายก็คงสิบ่ฮัก คือสิบ่เสียใจอกหักเสียคนจั่งซี้ คันรู้ว่าน้องบ่ฮัก ไผสิให้เบิดใจที่มี ก็รู้ดีว่าผลสุดท้ายต้องเจ็บ ยามอ้ายฮัก อ้ายก็ฮักเบิดใจ อยากสิฮ้องถามน้องออกไป ว่าเคยฮักอ้ายบ่ บ่ฮู้แน่บ่ คนถูกทิ่มมันเจ็บส่ำใด ปวดฮอดขั้วหัวใจ เจ้าคือใจร้ายกับอ้ายแท้น้อง บ่ฮักก็ขอให้บอกกับอ้ายได้บ่ สิได้เศร้าคิดต่อถอยออกมารักษาแผลใจ จังหวะนี้มันต้องมีเหล้าขาวโบกกระชากให้มันแล่นเจ้าทันเขา หัวใจ ย้อนหักเขาบ่เหมือนหัว